ก็ในหลักการคือเราอนุมัติกรอบในการสร้างรั้ว ที่จะ สร้างตาม แนวเขตชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ส่วนพิกัดอะไรนั้นเนี่ยทาง กองบัญชาการกองทัพไทยก็จะไปดำเนินการ ตัดสินใจว่าจะสร้างใน ช่วงไหนนะครับเราต้อง คำนึงถึง ถึงวิถีชีวิตนะครับคนลำบากอยู่แล้วแล้วก็ มีทั้งเด็กมีทั้ง คนชรามีทั้ง สตรีด้วยนะตรงนี้
อันนี้นี่คือคือ ยังไงต้องต้องผลักดันออกไปอยู่แล้วไหม
จะพยายาม
แบบว่า
พยายามใช้กฎหมาย
เวลาไหน
ครับ นะครับ
อันอันนี้มีการระบุเป็นไทม์ไลน์ไหมคะ ไปจัดการ
วันเวลาตามที่เราเห็นเห็นว่าเหมาะสมนะครับ
ก็คือยังไม่ใช่วันที่สิบตุลาคมใช่ไหม
น่าจะไม่ใช่ครับ
นี่คือการแบะท่าหรือการส่งสัญญาณถอยหรือไม่ เมื่อนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช ซึ่งดูเหมือนว่าท่าทีที่เคยแข็งกร้าวกำลังจะถูกแทนที่ด้วยหลักมนุษยธรรม พร้อมกับส่งสัญญาณที่น่าตกใจว่าเส้นตายวันที่ สิบ ตุลาคมที่เคยขีดไว้อาจจะไม่ใช่เส้นตายที่แท้จริง ก่อนอื่นเรามาดูผลการประชุมสมชกันก่อนครับ ซึ่งก็มีข่าวดีออกมา นั่นคือที่ประชุมได้อนุมัติกรอบในการสร้างรั้วตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยหลังจากนี้กองบัญชาการกองทัพไทยก็จะเป็นผู้ไปพิจารณาในรายละเอียดว่าจะเริ่มต้นสร้างในพิกัดไหนก่อน ตามความเหมาะสมของภูมิประเทศ การอนุมัติสร้างรั้วถือเป็นก้าวสำคัญในการแก้ปัญหาระยะยาวครับ แต่ประเด็นที่น่ากังวลที่สุดในตอนนี้ คือมาตรการในระยะสั้น นั่นคือการผลักดันชาวกัมพูชาที่รุกล้ำพื้นที่บ้านหนองย่าแก้วและหนองจาน ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้ว่าสระแก้วได้ขีดเส้นตายไว้อย่างชัดเจน คือวันที่ สิบ ตุลาคม แต่เมื่อนักข่าวถามย้ำถึงเส้นตายในวันนั้น ท่านนายกกลับให้คำตอบที่น่าประหลาดใจครับ ท่านบอกว่าการดำเนินการหลังจากนี้ต้องคำนึงถึงหลักมนุษยธรรม คำนึงถึงผลกระทบต่างๆที่จะตามมา ซึ่งเป็นท่าทีที่ดูจะอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด และเมื่อถูกถามย้ำว่าตกลงแล้วยังเป็นวันที่ สิบ ตุลาคมอยู่หรือไม่ ท่านนายกก็ตอบกลับมาชัดๆเลยว่า น่าจะไม่ใช่ครับ แล้วจะดำเนินการเมื่อไหร่ ท่านก็ตอบว่าตามวันเวลาที่เราเห็นว่าเหมาะสม นี่คือการเลื่อนเส้นตายออกไปอย่างไม่มีกำหนด แล้วทำไมถึงต้องเลื่อน เหตุผลที่ท่านยกขึ้นมาอ้างก็คือในพื้นที่นั้น มีทั้งเด็ก มีทั้งคนชรา และมีทั้งสตรี เราต้องคำนึงถึงวิถีชีวิตของคนที่ลำบากอยู่แล้ว ซึ่งการยกเรื่องมนุษยธรรมขึ้นมาในตอนนี้ มันก็สวนทางกับท่าทีที่แข็งกร้าว และคำพูดที่ว่าจะไม่เกรงใจใครที่ท่านเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ มันจึงเกิดคำถามขึ้นมาครับว่า นี่คือการแสดงความมีมนุษยธรรมจริงๆ หรือเป็นเพียงข้ออ้างเพื่อยื้อเวลา และลดแรงกดดันจากฝั่งกัมพูชา ซึ่งกำลังเดินเกมบนเวทีโลกอย่างหนัก และพยายามจะสร้างภาพให้ไทยเป็นผู้รุกราน การเลื่อนเส้นตายครั้งนี้จะกลายเป็นการเปิดช่องให้กัมพูชาได้ใจหรือไม่ นี่คือสิ่งที่น่ากังวลอย่างยิ่ง และที่น่าสนใจคือ ในขณะที่ท่านนายกกำลังพูดถึงหลักมนุษยธรรม ท่านก็ได้ย้ำถึงสถานะของประเทศไทยบนเวทีโลกว่า เราไปบอกที่เวทีสหประชาชาติไว้แล้ว ว่าเราไม่ใช่ผู้รุกราน แต่เราต่างหากที่ถูกรุกราน ซึ่งมันก็ดูย้อนแย้งกันอยู่ไม่น้อยครับว่า ในเมื่อเรารู้ตัวว่าเป็นผู้ถูกกระทำ ทำไมเราถึงยังต้องประนีประนอมกับผู้ที่รุกล้ำอธิปไตยของเรา ดังนั้นภาพทั้งหมดในตอนนี้คือ แม้จะมีความคืบหน้าในเชิงนโยบายระยะยาว นั่นคือการอนุมัติให้สร้างรั้ว แต่ในทางปฏิบัติระยะสั้น ดูเหมือนว่ารัฐบาลกำลังจะผ่อนเกมลงโดยการเลื่อนเส้นตายในการผลักดันออกไปอย่างไม่มีกำหนด ซึ่งก็ต้องจับตาดูต่อไปว่า เกมที่ดูเหมือนจะย้อนแย้งนี้จะนำไปสู่ผลลัพธ์แบบไหน และสุดท้ายแล้ว ใครกันแน่ที่จะได้ประโยชน์จากเกมนี้ คุณเห็นด้วยกับการตัดสินใจเลื่อนเส้นตายของนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ และอย่าลืมกดติดตามช่องตามกระแส Podcast ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ